กลยุทธ์แกล้งโง่แต่รู้จริง Playing Dumb While Knowing the Truth เป็นศิลปะในการบริหารความฉลาดและข้อมูลอย่างมีกลยุทธ์ โดยทำตัวเหมือนไม่รู้ไม่เข้าใจหรือไม่มีความสามารถในบางเรื่องทั้งที่ในความเป็นจริงมีความรู้หรือเข้าใจสถานการณ์ดีจุดประสงค์หลัก อาจเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าดึงข้อมูลจากผู้อื่น หรือป้องกันตนเองจากภัยคุกคามทางสังคม หรือธุรกิจทำไมต้องใช้กลยุทธ์นี้มี ห้า ข้อมาเล่าให้ฟังเริ่มที่ ข้อ หนึ่ง ป้องกันตัวเองจากคู่แข่งหรือศัตรูหากคนอื่นคิดว่าเราไม่มีพิษสงหรือไม่ทันเกม พวกเขาอาจลด หาระแวดระวังทำให้เราได้เปรียบข้อ สอง ดึงข้อมูลจากคนอื่นแบบแนบเนียนเมื่อเราแสดงว่าไม่รู้เรื่องคนอื่นมักจะพูดมากขึ้น อธิบายละเอียดขึ้น หรือแม้แต่เปิดเผยข้อมูลที่ไม่ควรบอกข้อ สาม ลดแรงกดดันทางสังคม และธุรกิจถ้าคนอื่นมองว่าเราไม่เก่งมากเกินไปอาจช่วยให้เราไม่ถูกมองเป็นภัยคุกคามหรือเป็นเป้าหมายในการแข่งขันข้อ สี่ ใช้เป็นอาวุธในเกมเจรจาต่อรองทำเหมือนไม่รู้ข้อมูลบางอย่างเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามยอมเผยไพ่ของตัวเองข้อ ห้า สร้างความสัมพันธ์และความไว้ใจคนเรามักชอบช่วยเหลือหรือสอนคนที่ดูเหมือนไม่รู้ซึ่งสามารถใช้เปเห็นโอกาสสร้างความสัมพันธ์ได้เทคนิคการใช้กลยุทธ์แกล้งโง่อย่างแนบเนียนมี ห้า ข้อเช่นกันเริ่มที่ข้อ หนึ่ง เลือกสถานการณ์ให้เหมาะสมไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ควรแกล้งโง่เช่นถ้าอยู่ในที่ทำงานและต้องการเลื่อนตำแหน่งการทำตัวเหมือนไม่รู้เรื่องอาจทำให้พลาดโอกาสใช้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการรวบรวมข้อมูลหรือหลีกเลี่ยงปัญหาเช่นการเจรจาธุรกิจ หรือเมื่อถูกถามคำถามที่ยังไม่อยากให้ใครรู้คำตอบข้อ สอง แสดงออกให้ดูเป็นธรรมชาติอย่าทำตัวโง่เกินไปจนดูเหมือนไม่มีความสามารถจริงๆใช้ภาษากายให้สอดคล้องเช่นแสดงสีหน้างุนงงเล็กน้อยหัวเราะเบาๆหรือทำเป็นถามซ้ำเพื่อให้ดูเหมือนไม่แน่ใจข้อ สาม ใช้คำถามอย่างฉลาด Socratic questioning ถามคำถามที่ทำให้คนอื่นพูดมากขึ้นข้อ สี่ ควบคุมอารมณ์และปฏิกิริยาของตัวเองแม้จะรู้ความจริงหรือจับได้ว่าใครโกหกก็ต้องทำเหมือนไม่รู้อย่าเผลอแสดงออกว่ารู้มากกว่าที่พูดไปข้อ ห้า อย่าทำตัวฉลาดในเวลาที่ไม่ควรถ้ามีคนพูดอะไรผิด และเราแก้ทันทีอาจทำให้เขาระวังตัวมากขึ้นบางครั้งการปล่อยให้เขาคิดว่าเราตามไม่ทันจะทำให้เขาเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นตัวอย่างการใช้กลยุทธ์ในสถานการณ์จริงกรณีที่ หนึ่ง การเจรจาธุรกิจถ้าคุณกำลังจะซื้อของหรือต่อรองราคาอย่าแสดงว่าคุณรู้ราคาตลาดดีทำเป็นไม่แน่ใจถามเยอะๆและดูเหมือนไม่รีบร้อนฝ่ายตรงข้ามอาจเสนอราคาที่ต่ำกว่าที่เขาคิดจะขายในตอนแรกกรณีที่ สอง การทำงานในองค์กรถ้ามีคนพยายามใช้คุณเป็นเครื่องมือหรือให้คุณทำงานแทนโดยไม่แฟร์คุณอาจแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจว่าควรทำอย่างไร กรณีที่ สาม การรับมือกับคนโกหกหรือปกปิดความจริงถ้าคุณรู้ว่าใครบางคนกำลังโกหกแต่ยังไม่อยากเปิดเผย ให้ทำเป็นเชื่อเขาใช้คำถามต่อเนื่องให้เขาพูดมากขึ้นแล้วจับพิรุธในภายหลังข้อควรระวังในการใช้กลยุทธ์นี้ หนึ่ง อย่าใช้บ่อยเกินไปจนคนอื่นมองว่าคุณไม่มีความสามารถจริงๆ สอง ถ้าใช้กับคนที่ฉลาดมากเขาอาจจับได้ว่า เรากำลังแกล้งโง่ สาม ควรใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม และมีเป้าหมายที่ชัดเจน สี่ อย่าทำให้คนอื่นรู้สึกว่าถูกหลอกหรือถูกเอาเปรียบเพราะอาจเสียความสัมพันธ์ระยะยาวบทสรุป แกล้งโง่แต่รู้จริง เป็นศิลปะของการจัดการข้อมูลและใช้ความฉลาดอย่างแนบเนียนสามารถช่วยให้เราได้ข้อมูลลดการเผชิญหน้า และสร้างความได้เปรียบในหลายสถานการณ์แต่ต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาและไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าถูกหลอก